สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยาย ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงนิยายแนว Slice of Life นะครับ Slice of Life ก็คือเป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะฮะแล้วก็มันมีอยู่สองอย่างซึ่งคุณอาจจะสับสนได้บ้าง มันมีแบบเป็นนิยายนะครับกับเป็นเรื่องของวิธีการเขียนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงวิธีการเขียนก่อนนะฮะในเรื่องของการเขียนเนี่ยนะเขาพูดว่ามันเป็นเรื่องของให้เลือกนะครับ มันเหมือนกับเราคล้ายๆเขียนบันทึกอะบางคนเขียนบันทึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่แต่ว่ามันมันมีการเล่าเรื่องนะครับ มันมีการเล่าเรื่องในในช่วงชีวิตของเขาเขาบอกว่าเอ่อในในทั้งวันเนี่ยสมมติทั้งวันนะครับ มันมีช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ ที่คุณอยากจะเขียนนะครับโฟกัสก็คือตัดแค่ช่วงนั้นนะฮะ slice life ก็คือแบบว่าเออมันมันมันไม่ได้แบบเป็นลักษณะแบบว่าเนื้อหาที่มันมี action มากมาย แต่ว่ามันเป็นจุดที่เอ่อคุณอยากจะโฟกัสนะครับ คุณอยากสนใจนะเขาบอกว่าเนี่ย slice นะฮะ are not I did this and then I did I did this นะคือมันหมายความว่าฉันทำอย่างนี้เสร็จคือฉันกินข้าวนะหรือฉันตื่นเช้านะฉันอ่ากินข้าว ฉันไปโรงเรียนนะไปเจอเพื่อนนะกินข้าวกลางวันนะฉันเรียนนะฉันกลับบ้านนะอะไรต่างคือไปเจอหมาอะไรต่างคือมันไม่ใช่อย่างนี้นะฮะคือมันไม่ใช่ลักษณะการเขียนบทความอะไรประมาณนี้นะฮะนะก็มันไม่ใช่เขียนเรียงความอ่ะง่ายๆนะครับไม่ใช่เรียนเรียงความนะแต่ก่อนเคยเรียนภาษาไทยนะประถมนี่แหละแล้วก็ให้เขียนเรียงความทีนี้มันเหมือนกับนะเรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ราชบุรี อนุบาลราชบุรีเนี่ยอยู่ชั้นเราอยู่ชั้นสี่นะครับมองออกไปนะเห็นไอ้ตรงข้ามโรงเรียนนะครับ ตอนนั้นมันเป็นพื้นที่เวิ้งว้างเลยนะฮะแล้วก็เห็นมันเหมือนเป็นหมา เราก็เลยไปสำรวจกันนะฮะไปไปกับเพื่อนนะครับไปสำรวจหมา เพื่อที่ว่าเราจะหาเรื่องราวนะ มาเขียนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเรียงความนะครับ ส่งอาจารย์ ก็ไปเขียนเรื่องหมานะ มีอ่าอะไรวะมันมีเห็บหมา มีอะไรแบบหมา มีตัวสีอะไรต่างๆคือเราก็เล่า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 เรื่องราวมันให้ฟังนะครับ เป็นเป็น slice life นะครับ เป็นเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งนะครับเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะ มันก็เป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือถือว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเล่าว่าไปทำอะไรมาเฉยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ใช่อย่างนั้น เขาบอกว่า focus on detail นะครับ and make it stand and, and make it stand out for you คือ เวลาเราเขียน Slice of Life นะครับ มันมันเป็นคือชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันเป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเรานะ มันไม่ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเล่าเรื่องราวอะไรที่เราไปพบเจอนะครับ แต่คือมันเป็นการเล่าชีวิตเรานะครับ มุมมองการเล่าเรื่องนะครับ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างเดียวเลยนะฮะที่ที่เห็นนะครับ มุมมองเล่าเรื่องคือเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แล้วก็เล่าตามความรู้สึกของเรานะครับเฮ้ยเราคิดอะไรเราเจออะไรยังไงเราคิดเห็นยังไงนะครับ แล้วก็ความรู้สึกอะไรต่างๆ คือเล่า detail ตรงนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของพรรณนาโวหารหรืออะไรต่างๆ เราจะพร่ำเพ้ออะไรต่างๆ คือ มันเป็นความรู้สึกในใจของคุณนะว่าเฮ้ย มันเจ็บปวดอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆ คือแบบมันเจ็บปวดมันยิ่งกว่ามีดกรีดแทงมันทรมานอยู่ต่างอะไรประมาณนี้คือแบบผมอารมณ์แบบช่วงเวลาอกหักอะไรต่างๆนะครับ คุณแบบ คือ slice of life นะครับ คือช่วงเวลานั้นอ่ะมันเป็นอะไรยังไงคือแบบ คือ สิ่งที่เล่าไปนะครับ มันเหมือนจะเป็นความรู้สึกของตัวละครอะไรมากกว่านะฮะลักษณะนั้นอันนี้ก็คือเป็น slice of life นะครับ ที่เป็นเรื่องของการเขียนที่ไม่ใช่นิยายนะครับ ที่ไม่ใช่นิยายเป็นอะไรบ้าง มันจะมีหลักการนะครับ ก็คือหนึ่ง true story นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับสองก็คือสั้น นะคือบางทีเขาจะเขียนลง Twitter อะไรต่างๆนะครับเฮ้ย Twitter มันสั้นไปนะ แต่ว่าก็ลงได้อยู่นะครับ บางทีเขาก็ทำเป็นเป็นภาพนะครับ คือเขียนปุ๊บปุ๊บแล้วก็เป็นภาพแล้วก็ลง Twitter ไปเดี๋ยวนี้เขาเขานิยมกันนะฮะเขียนอย่างนี้หรือว่าจะมีแบบบางจุดบางที่นะครับ เป็นบล็อกหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เขาจะลงเอ่อ slice of life นะครับ การเขียนลักษณะนี้ขึ้นไปเพื่อที่ว่าเฮ้ยเป็นการเล่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับ บางทีมันเป็นมุมมองหรือสิ่งที่เห็นอะไรต่างๆ แล้วเฮ้ยบางคนรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่าแบบเฮ้ยได้ feeling อะไรต่างๆ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ true story short นะครับคือสั้น make a point คือมีประเด็นไง ไม่ใช่แบบเขียนไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะฮะมันก็มีประเด็นแล้วก็ give details ก็คือ ลงรายละเอียดนะครับ ลงลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ คือเราตัดมาแค่ช่วงหนึ่งนะครับ action action อะไรอ่าเหมือนกับว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆ มันจะมีไม่เยอะแต่ รายละเอียดนะครับ จะลงไปเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคือเรื่องของ sen อ่า sensory นะครับ การประสาทสัมผัสนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะนะครับนะใจนั่นคือความคิดความรู้สึกนะฮะอันนี้ก็คือมีอะไรยังไงบ้างนะครับ give detail นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การเขียนเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะครับ แบบ แบบเป็นเรื่องจริงนะฮะ อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ ของ novel นะฮะมันจะเป็นยังไง อย่างแรกต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าในเรื่องของการเขียนนิยายมันจะมี internal conflict นะฮะ ก็คือปมนะครับปัญหาอยู่ภายใน นะครับ แล้วก็เป็น external conflict นะครับก็คือเป็นปมปัญหาอยู่ภายนอก ในเรื่องของการเขียน slice of life นะครับ ที่เป็น novel นะครับที่เป็น ที่เป็นนิยายนะฮะ ก็ เขาจะไม่เน้น external conflict นะครับ โดยโดยทั่วไปนะครับ นิยายต่างๆ จะจะเน้น external conflict ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งนั้นหรอกคือมันทั้งหมดนะครับ external conflict คือปัญหาที่เกิดขึ้นในภายนอก มันต้องได้รับการแก้ไขนะครับ มันต้องได้รับการแก้ไขนะมันเลยต้องมีอ่า antagonist นะครับ คือคือฝ่ายร้ายนะครับ หรือฝ่ายตรงข้ามคู่ปรับเรานะฮะ เพื่อที่ว่ามันจะต้องมี external conflict เหมือนเตะบอลอะ <coughs> แข่งบอลนะครับ มันก็จะมีมีอ่ามีอ่าทีมนะครับ ทีมของเรานะครับ ทีมของฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็มี internal conflict ก็คือเหมือนเป็นเรื่องของปมปัญหาในใจเรานะฮะ เรื่องของปัญหาค้างคาในบ้านหรือความคิดอะไรความแคลกอะไรกับเพื่อนนะครับ ที่ไม่ยอมจ่ายบอลให้อะไรต่างๆก็หวานไปนะฮะก็มันมันจะมีปมในใจนะครับ ที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะครับ ลักษณะนั้นนะก็คือแบบสู้กับตัวเองครับ external conflict ก็คือสู้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ สู้กับคนอื่นอะไรต่างๆนะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้เป้าหมายเนี่ยมันมันเป็นเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะทีนี้ก็คือว่าโดยทั่วๆไปนะครับเนื้อนิยายทั้งหมดทุก ๆ ประเภทเลยเนี่ย มันร้อยทั้งร้อยนะครับ external conflict ต้องมาก่อน คือบางบางเรื่อง ไม่ใช่บางเรื่องหรอกหลาย ๆ เรื่องนะครับ internal conflict ไม่มีเลยเหมือนกับว่าจะเป็นปมเป็นปมเป็น trauma หมายถึงว่าเป็นอาการหลอนหรืออะไรต่างๆนะครับ สิ่งที่มันแบบฉุดรั้งนะในในเรื่องของปมปมในใจนะอืมบางทีก็ไม่มีส่วนใหญ่ก็จะไม่มีด้วยนะในลักษณะนี้คือเขาก็ไม่ได้แคร์ไงนะครับ เป้าหมายคือ external conflict มันต้องได้ เพราะว่า plot มันต้องไป แต่คือ slice of life นี่คือไม่เน้น external conflict นะครับ หมายความว่าไอ้เป้าหมาย เป้าหมายในภายนอกเนี่ยสำเร็จไม่สำเร็จก็ตาม แต่คือเขาต้องการที่จะแก้ปมปัญหาที่อยู่ค้างคาอยู่ในใจนะฮะเดี๋ยวผมจะสมมุตินะฮะตัวอย่าง เช่นเอ่อผู้หญิงนะครับ อ้วนนะผู้หญิงอ้วนคนหนึ่งแบบทำไงดีอะโดนล้อนะฮะโดนล้อ คือโดนล้อเนี่ยก็ต้องดูนะครับ ว่าเป็นเป็นล้อจักรยานหรือว่าล้อรถสิบล้อนะฮะถ้าโดนสิบล้อนี่ก็อาจจะรถบรรทุกเนี่ยก็คือแบบล้อมันใหญ่นะครับ แต่ตายได้นะฮะนะต้องต้องดูว่าโดนล้อแค่ไหนนะฮะอันนี้ อันนี้ก็คือเขาก็รู้สึกเจ็บปวดใจไงคือปมในใจเขา internal conflict ก็คือในเรื่องของของเนี่ยของอะไรของสภาพจิตใจอะที่มันมันแม่งอ้วนอะแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับนะแล้วมันโดนล้อมันแบบมันเจ็บปวดมันแบบมันต้องการการยอมรับจากสังคมอะแต่คือคนอื่นเขาล้อบูลลี่นะครับ มันก็เลยแบบรู้สึกอันนี้นะยายก็บอกว่าเนี่ยนะเราดูเป็นธีมจีนนะฮะจีนโบราณอะไรประมาณนี้ยายก็บอกว่าเนี่ยนะตำนานเล่าว่านะบนยอดเขามันจะมีบ่อน้ำอยู่นะตักน้ำไม่เต็มเนี่ยจะขอพรจากพระเจ้าได้นะโอ้โห ไอ้นี่ก็ไปเลย เป้าหมายนะครับ external conflict ของเขาก็คือต้องการผอมใช่ไหมครับ เราต้องการผอมนะ internal conflict ก็คือแบบมันมันเป็นปมไง คือเขามองว่าการที่เขาไปแก้ปัญหา external conflict ได้เนี่ย คือเขาเขาผอมได้แล้วเนี่ย คือเขาจะไม่โดนบูลลี่นะครับ เขาจะไม่ต้องเสียใจกับสิ่งที่ สังคมนะครับ ในกลุ่มเพื่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะว่าเขานะครับ หรือว่าไอ้คนที่ชอบเนี่ย ผู้ชายที่ชอบดันบอกไม่ชอบคนอ้วนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะ เป็นนี้มันก็ตักน้ำไปแบบไปเทไปเทตักน้ำจากแม่น้ำนะครับ ขึ้นเขาขึ้นเขาไปเทไปเทนะครับ แต่ทีเนี้ย ยอดเขานะฮะมันก็มีสุสานนะ มีสุสานมีมีหลุมมีสุมศพนะใครไม่รู้นะ อืม ใครไม่รู้ก็ก็มีอยู่นะเต็มไปหมดเลย มันก็ก็ก็เห็นแหละขึ้นขึ้นไปแต่ละครั้งก็เห็นก็เห็น ตักน้ำไปตักน้ำขึ้นไปนะครับ คือมันก็ได้ออกกำลังกายนะ มันก็ผอมลงแหละ แต่สิ่งที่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 เขาเห็นก็คือว่า เอ้ย มันมีหลุมศพนะมันมีหลุมศพนะคือเห็นทุกครั้งทุกครั้งขึ้นไปเนี่ย พอตักน้ำเต็มแล้วมันก็ผอมลงบ้างนะครับ แต่มันก็ยังแบบ อาจจะไม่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 ใช่แบบ slender นะ แต่คือสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าคือร่างกายแข็งแรงโอเคอยู่แล้วนะฮะ แต่คือโดยสภาพในใจเนี่ยปมในใจเนี่ยมันคลายไปแล้ว มันคลายไปเพราะอะไร ไปคลายไปเพราะว่า เออ สุดท้ายเนี่ย แม่งก็ต้องกลายเป็นซากศพอยู่ตรงนี้ นะ ต้องกลายเป็นแบบเป็นโครงกระดูกอยู่ตรงนี้ เป็นหลุมศพทั้งหมดเนี่ย ทำไมเราจะต้องไปแคร์ นะคำพูดของคนอื่นทำไมเราถึงไม่แบบไม่ใช้ชีวิตให้มีความสุข เพราะว่าเฮ้ยชีวิตมันสั้นอ่ะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วอ่ะ คือมันมันไร้สาระมากเลยอ่ะที่เราจะต้องไปแคร์ว่าเอออะไรยังไงเนี่ย เรามีความสุขกับตัวเราไหมอะไรต่างๆเนี่ย คือความอ้วนเรามันแบบ เราไม่ไปนั่ง เราไม่ไปนั่งทับคอใครอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเนี่ยนะฮะไอ้คนที่จะต้องแบบเออเดือดร้อนคือคนที่บูลลี่มากกว่านะฮะเขาก็แบบเออสภาพจิตใจเขาเปลี่ยนนะถึงแม้ว่าคือความมันจะไม่ไม่ได้ผอมสวยแบบอย่างที่เขาคิดนะฮะ เออเขาก็ได้คิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ได้คิดตรงนี้ขึ้นมา ฉะนั้น internal conflict เนี่ยจบนะครับนะแต่ external conflict อ่ะ หมายถึงว่าประเด็นปัญหาในเรื่องของอันอ้วนอะไรอาจจะไม่ไม่จำเป็นจะต้องแก้ไข แล้วคือพอเขามีความมั่นใจอะไรขึ้นมาเนี่ย ด้วยความที่แบบถึงแม้ว่าแบบ จากอ้วนมากกลายเป็นแบบแค่อวบๆนะ เออด้วยด้วยการที่เขามีความมั่นใจเนี่ยมันอาจอาจจะทำให้แบบชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะคือไม่สนใจคือแบบไม่สนใจฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันมีความสุขขนาดนี้นะฮะกลายเป็นว่า เออ คนแบบไอ้ที่ไม่ไม่ชอบรูปร่างอ่ะ มัน มันก็ก็มีอยู่นะครับ คือเขาให้ความสำคัญว่าเฮ้ยอยู่ใกล้กับคนนี้แล้วมีความสุขอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวเขามีความสุข คือเขาเติมเต็ม คือเขาแก้ปัญหา internal conflict ของเขาได้แล้วเนี่ย เออเฮ้ยเฮ้ยคนอย่างเงี้ย มันมันมันน่าคบหานะ มันก็กลายเป็นแบบ นะเป็น impact ที่แบบเกิดขึ้น จากที่โดนบูลลี่อะไรต่างๆคือแบบเฮ้ย กลายเป็นคนที่น่าคบไปอะไรประมาณนี้นะครับกลายเป็นคนที่อบอุ่นก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผมยกให้นะเป็นเรื่องของ external conflict กับ internal conflict ที่เป็น slice of life นะครับคือเป็นช่วงเวลาชีวิตแล้วคือแบบ อย่างที่บอกนะครับ มุมมองการเล่าเรื่องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ลงรายละเอียดนะครับอย่างที่เขาเขียนกัน นี้เรามาดูนะครับว่ามีรูปแบบอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกคือ อ่าแนวเขียนนะครับมีเรื่องของ character journey นะครับคือเส้นทางหมายถึงว่าเฮ้ย เขามีปมในใจนะครับนะอย่างที่บอกนะลักษณะเนี้ย internal conflict แล้วก็ external conflict นะครับแต่คือเขาไม่ได้แคร์นะครับ external conflict นะคือเขาพยายามที่จะแบบ บางทีแบบเฮ้ยอยากอยากจะมีความเป็นชายอ่ะนะครับอยากจะดูแบบอยากโตขึ้นอ่ะแต่คือแบบเฮ้ยมึงอะไรมันจะโตทีนะครับหรือคือแบบอยากโตขึ้นแล้วก็มีเป้าหมายนะครับเช่นแบบ เออมันมีเป้าหมายที่จะ ไปทำให้มันรู้สึกตัวเองเติบโตอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยมันทำบางทีแบบไปทำตัวเป็นนักเลงเลยคือคิดว่าทำแบบนั้นแล้วจะเท่อะไรนะครับสูบยาอะไรต่างๆคือแบบ คือทำเหมือนคิดว่าแบบทำแบบนั้นแล้วเนี่ยกินลงกินเหล้าอะไรต่างๆคือมันจะทำให้ตัวเองดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่คือสุดท้ายอาจจะไม่ใช่นะฮะนะ internal conflict มันก็คือแบบคือสภาพในใจเขาก็เป็นอย่างเดิมดังนั้นในเส้นทางนี้ก็เขาพยายามจะค้นหาตัวเองเนี่ย ว่าทำยังไงเนี่ยเขาจะคือจิตใจเขาจะเติบโตเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเป็นเรื่องราวนะครับเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาเนี่ยใน journey ในเส้นทางการเดินทางในการค้นหาตัวเองในการแบบเออจะแบบเป็นตัวเองที่ ที่ที่มันแมนอะทำยังไงวะอะไรต่างๆเนี่ยเออมันทำยังไงคือมันไม่ใช่แค่ทำยังไงนะครับมันอยู่ที่สภาพจิตใจคุณแมนหรือเปล่าเลยนะลักษณะนี้นะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ character growth นะฮะ ก็ มันจะมีเอ่อ เรื่องราวที่ว่า เขียนยังไงนะครับให้ให้คนอ่านเขาแคร์นะฮะรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะเห็นการเติบโตของตัวละครอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครเนี่ย ว่าจากจากจุดเนี้ยนะครับที่เป็นเขามี internal conflict เนี่ยแล้วเปลี่ยนแปลงไปจนถึงที่เขาสามารถที่จะแก้ปัญหา ภายในใจของเขาได้เช่นแบบเฮ้ยเป็นโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาภายในใจของเขาได้ยังไงนะฮะลักษณะเนี้ยก็คือแบบเฮ้ยคือใครที่เคยแก้ได้เนี่ยหรือว่าคุณก็ลองไปสัมภาษณ์นะครับคนที่แบบเคยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาแบบผ่านพ้นจุดนั้นเป็นยังไงแล้วเอาเรื่องราวมามาเขียนเป็นเป็นนิยายว่าเฮ้ยมันเจอเหตุการณ์นั้นนี่สุดท้ายมันมีแนวคิดมีมุมมองมีอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้เขาเปลี่ยนที่ทำให้เขาแบบจากที่เขาจมปลักกับปัญหาจมปลักกับอารมณ์ที่มันแย่ๆนะครับจากประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาผ่านพ้นมันไปยังไงนะครับกินยงกินยาแล้วคือแนวคิดอะไรยังไงเนี่ยเขาเขาได้อะไรยังไงขึ้นมานะครับเขาสู้สู้ชีวิตยังไงจนจนเอาชนะเนี่ยความที่แบบรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่เนี่ยทำตรงนั้นได้ยังไงนี่แหละครับคือสิ่งที่ Slice of Life นะครับเสี้ยวหนึ่งของชีวิต ที่มันมีพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ให้ผู้อ่านนะครับสนใจ อย่างสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของเอ่ออีเวนต์นะอีเวนต์อะไรที่มันแบบ ดูมีความสำคัญนะครับนะมีความสำคัญที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็มัน มันเหมือนเป็นโอกาสแล้วอาจจะเป็นวิกฤตอะไรต่างๆนะครับที่ที่ตัวละครจะต้องเผชิญ ซึ่งถ้าเขาไม่สามารถที่จะ handle นะครับ response คือแบบตอบสนองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะได้นะฮะ มันมันก็จะแบบ เออมันมันชีวิตก็จะพังอะอะไรต่างๆคือในช่วงช่วงเวลาชีวิตเนี้ยนะครับ ตรงเสี้ยวเวลาช่วงชีวิตเนี้ย นะครับเขาจะทำยังไงนะครับเขาจะทำยังไงเขาจะ เอ่อ เผชิญหน้ากับมันยังไงนะครับ วิธีการอะไรต่างๆนะครับ คือมันจะมีเรื่องของความคิดความรู้สึกนึกคิดนะครับ แล้วก็ภายในใจแล้วก็วิธีการคิดอะไรของเขาเนี่ยนะที่ที่มันจะต้อง handle นะครับนะสิ่งเหล่านี้สถานการณ์ต่างๆนะให้ให้มันเป็นเป็นกระล่ำกระลอยเนี่ยนั่นก็คือตรงจุดนี้นะครับเป็นเรื่องของความสงสัยนะฮะว่าเออผู้อ่านจะต้องสงสัยว่าเฮ้ยมันจะแก้ยังไงวะนะครับ คือคิดไม่ออกอ่ะเราก็เฮ้ยเจอแบบนี้เราจะทำไงวะอะไรต่างๆนะครับ ลักษณะนี้นะนี่คือสามรูปแบบนะครับที่ เป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะครับ Slice of Life นะครับ การเขียนนิยายแนวนี้ก็ต้องไอ้ที่ work นะฮะมันมีอยู่สามแนวตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ internal conflict นะครับนะเน้นตรงนี้แล้วก็มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวของ การเขียนนิยายประเภทนี้นะครับ มี คือมีคน มีน้องเขา สอบถามมานะครับ ผมก็เลยต้องต้องต้องหามาให้นะครับ เราก็ไม่เคยคิดจะ ศึกษาแนวนี้คือแบบเป็นเป็นเรื่องที่ยากนะครับมันเป็นเป็นเป็นแนวที่ยากมาก เพราะว่ามันเป็นเน้นในเรื่องของ internal conflict นะฮะไม่ไม่ได้เป็นแบบ external conflict ที่เอ่อมันมันจับต้องได้นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของสภาพ สภาพจิตใจความรู้สึกนึกคิดโดยโดยตรงเลยฮะฉะนั้นอาจจะต้องต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้เยอะสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตวิทยาอะไรต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของสภาพความเป็นจริงอะไรต่างๆ แล้วก็ต้องไปอ่านนะครับนะฮะของคนที่เขียนไอ้แบบที่เป็นเรื่องจริงอะ มาก่อนว่าเขาเจออะไรยังไงรู้สึกอะไรยังไงต้องต้องไปเก็บข้อมูลแบบนี้มาเยอะๆนะครับ หรือไม่ก็เอาชีวิตตัวเองนะครับ ชีวิตจริงในใน part ของตัวเองที่มันมีอะไรที่น่าสนใจนะก็เอาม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 าแต่งเป็นนิยายได้นะครับ ก็คือเรามีประสบการณ์ตรงมีความรู้สึกอะไรตรงนั้นก็คือบรรยายออกมาได้นะครับ แต่คือสิ่งเหล่านี้มันต้องต้อง base นะครับของเรื่องจริงนะครับ มันมันจะเป็นลักษณะของอะไรนะ เอ่อมั่วๆเอาไม่ได้นะพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ มันเป็นเรื่องของของความรู้สึกนะครับนะครับ มันมันมันไม่ใช่แบบเป็นลักษณะ external ที่มันมีรูปแบบอะไรหลายๆอย่างนะฮะ นั่นอันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับ ลองเขียนดูได้ในเขียนลง Twitter เขียนลงเฟซอะไรต่างๆ ก็ก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝึกเขียนไปในเรื่องของเล่าเล่าเรื่องตัวเองไปก่อนครับนะพอมีความชำนาญเราก็ลองเขียนเป็นนิยายได้นะครับ